เรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมมังกรยนต์ตระกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ได้ฟังนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี เข้าใจว่าท่านกล้าพูดความจริง หน้าสองย่อหน้าที่หนึ่งเศรษฐกิจประเทศไทย สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อยู่ในภาคอุตสาหกรรม และปัจจัยภายในที่เน้น โดยการรับจ้างด้วย เทคโนโลยีขั้นต้นถึง ขั้นกลางที่ล้าสมัย ท่านประธานครับ คนไทยเรามีความสามารถมีศักยภาพ แต่เราไม่ได้รับการส่งเสริม วันนี้มีสมาร์ทโฟน ยี่ห้อของไทยไหมครับ มีรถยนต์ Made in Thailand สักคันไหมครับ เวียดนามมีรถวินฟาสเป็นแบรนด์ของเวียดนาม เดี๋ยวนี้เขากำลังทำรถไร้คนขับ ทำรถที่เหาะได้ เราจะให้คนไทยเราขายข้าวยางพารามันสำปะหลังเท่านั้นเหรอครับท่านนายกรัฐมนตรี เรามีนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต เพื่อกระตุกเศรษฐกิจ แต่เรามีคนไทย สิบเปอร์เซ็นต์ หกล้านหกแสนคนที่มีฐานะร่ำรวย ครองสินทรัพย์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ รัฐบาลจะจ่ายทุกคนเลยเหรอครับเกิน สิบหก ปี หกล้านหกแสนคน ลองให้ลงทะเบียนแล้วถามความสมัครใจ ถ้าท่านไม่รับเงินหมื่น ให้ ลดหย่อนภาษีเทียบเท่ากับ บริจาคเงิน หนึ่งหมื่น ให้โรงพยาบาล ได้ไหมครับ ถ้าทำได้ก็จะประหยัดเงินไป หกหมื่นหกพัน ล้าน และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติในที่นี้เจ็ดร้อยห้าสิบท่าน ท่านนำร่องไหมครับไม่รับเงินหมื่น ก็จะประหยัดไปเจ็ดล้านห้าแสนบาท ท่านประธานไม่รับนะครับ หน้าสามย่อหน้าที่หกครับท่านประธาน กฎหมายไม่ทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองเป็นต้นเหตุปัญหาทุจริต คอร์รัปชันอาชญากรรมการพนันและยาเสพติด กลายเป็นความสิ้นหวังของประชาชนต่อระบบการเมืองและระบบราชการ ทำไมท่านไม่ให้ท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยร่วมรัฐบาลนะครับจะได้ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เมื่อวานท่านสมาชิกจากประชาธิปัตย์ก็ได้พูดถึง ท่านพร้อมที่จะทำงานครับ รัฐบาลบริหารกระจายอำนาจ ในวงเล็บผู้ว่า ซี อี โอ ท่านประธานครับ การกระจายอำนาจคือการที่ประชาชนในท้องถิ่นเลือกผู้บริหารท้องถิ่นมาดูแลแก้ปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น ในอารยประเทศผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียผู้ว่าการรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกามาจากประชาชนครับ ผู้ว่าการ จังหวัดโตเกียวจังหวัดโอซาก้ามาจากประชาชนครับเขาถึงทันสมัยถึงเจริญครับ ท่านประธานครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนคิดเร็วทำเร็วผมเชื่อและท่านมีความตั้งใจจริงฝากท่านประธานไปถึงนายก มอเตอร์เวย์สายกรุงเทพบางปะอินนครราชสีมา ขอให้เปิดใช้ ใน ช่วงเวลาที่ท่านนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับ เหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมิเปิดใช้ตอน นายกชื่อทักษิณชินวัตรครับ ท่านประธานครับ ท่านนายก ถ้าท่านมีความตั้งใจจริง อยากให้ท่านศึกษาเรื่องขุดคอคอดกระหรือคลองไทย ทำประชาพิจารณ์ทำให้มันตกผลึกว่าจะเอายังไงไม่ต้องเกรงใจสิงคโปร์ไม่ต้องเกรงใจ มาเลเซียครับ วันนี้มีเรือผ่านช่องแคบมะละกา วันละสองร้อยสามสิบลำ ปีละ แปดหมื่นสี่พัน ลำ ค่าผ่านเรือคลองอย่างเช่นคลองปานามาเนี่ยลำละ สองแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ครับ เพราะนั้นเป็นเงินมหาศาล ฝากท่านประธาน ไปถึงท่านนายกว่า ท่านต้องกล้าตัดสินใจ เพื่อกระตุกเศรษฐกิจของประเทศไทยและอีกเรื่องครับเรื่องสุดท้ายครับ สถานคาสิโน รอบประเทศไทยนี้เปิดหมดแล้วครับ พม่าลาว เขมรมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เดี๋ยวนี้คนไทยก็ไปเล่นการพนันที่นอกประเทศเพราะฉะนั้นอยากฝากให้ท่าน ประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรี ตัดสินใจเรื่องสถานคาสิโน ถูกกฎหมาย ให้ต่างชาติเข้ามาเล่น แล้วควบคุมคนไทย ให้เล่นเพื่อไม่ให้ สิ้นเนื้อประดาตัว ก็ขอฝากท่านประธานว่า วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีคิดเร็วทำเร็วนะครับก็หวังว่าจะเป็นอนาคตของประเทศไทยขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ